เป็นเวลาหลายยุคหลายสมัยแล้วที่ทะเลแดงได้แยกทวีปเอเชียและแอฟริกาออกจากกัน ทั้งสองทวีปอยู่ใกล้กันพอจะโบกมือทักทายได้ แต่ก็ไกลกันพอที่จะต้องวางแผนหากต้องการเดินทางข้ามไปมา เรือข้ามฟากก็พอจะช่วยได้ แต่ถึงเวลาที่ต้องมีอะไรที่ดีกว่านั้นนะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่วิศวกรได้จินตนาการถึงเมกะโปรเจกต์อันทะเยอทะยานของอุโมงค์และสะพาน ที่ไม่เพียงแต่จะเชื่อมสองทวีปเข้าด้วยกัน แต่ยังจะเปลี่ยนโฉมภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล เมื่อหลายล้านปีก่อน แผ่นดินอาหรับได้ค่อยๆ ลอยห่างออกจากแอฟริกา เปิดรอยแผลเป็นที่เต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งเรารู้จักกันในชื่อทะเลแดง สถานที่แห่งนี้มีชื่อเสียงในเรื่องน้ำทะเลใสแจ๋วราวกับผ่านการกรอง แม้จริงๆ แล้วจะไม่ได้กรองก็ตาม รวมถึงแนวปะการังที่ดูราวกับถูกแต่งแต้มโดยศิลปินผู้มุ่งมั่นเกินใคร ลองซูมเข้าไปที่จุดหนึ่งโดยเฉพาะ นั่นคือช่องแคบทิราน เรือทุกลำที่มุ่งหน้าไปยังท่าเรือด้านบนต้องเบียดกันผ่านทางหลวงทางน้ำสายเดียวที่คึกคักนี้ ฝั่งหนึ่งคืออียิปต์คาบสมุทรไซนายที่ขรุขระ สีทอง และเต็มไปด้วยเมืองตากอากาศกระจายอยู่ทั่วไป อีกฝั่งหนึ่งคือซาอุดีอาระเบีย ชายฝั่งตะบู ที่ซึ่งเนินทรายเงียบสงบ ทอดยาวลงสู่ผืนน้ำสีน้ำเงินนีออน ระยะห่างระหว่างสองฝั่งดูเหมือนจะเล็กนิดเดียวบนแผนที่ ราวกับมีใครลืมลากเส้นเชื่อมต่อกัน นั่นก็เพราะช่องแคบนี้กว้างแค่ประมาณ 8 ไมล์จากคาบสมุทรหนึ่งไปอีกคาบสมุทรหนึ่ง ใกล้จนในวันที่อากาศแจ่มใส คุณอาจมองเห็นชายฝั่งฝั่งตรงข้ามได้เลย ที่นี่เป็นประตูทางผ่านที่คึกคัก และเป็นช่องว่างที่นักออกแบบต้องการเปลี่ยนให้กลายเป็นถนนและทางรถไฟเชื่อมตรง แล้วพวกเขากำลังพยายามสร้างอะไรกันแน่ แนวคิดก็คือการสร้างเส้นทางต่อเนื่องระหว่างคาบสมุทรไซนายกับชายฝั่งตะบู วิศวกรยังคงตัดสินใจกันอยู่ว่าควรจะเป็นสะพาน อุโมงค์ หรือแบบผสมผสานระหว่างทั้งสองอย่าง ปัญหานั้นอยู่ใต้ผิวน้ำ ใกล้ชายฝั่ง พื้นทะเลตื้นพอที่จะรองรับเสาค้ำที่แข็งแรงได้ แต่เมื่อออกไปไกลกว่านั้น พื้นทะเลจะลาดลงอย่างรวดเร็ว จนลึกประมาณ 900 ฟุต มันแทบจะเหมือนกับเดินตกหน้าผาใต้น้ำ ความลึกที่ดิ่งลงอย่างกะทันหันนั้นลึกเกินกว่าที่จะใช้เสาค้ำสะพานแบบมาตรฐานได้ การออกแบบจึงต้องปรับให้เข้ากับภูมิประเทศ แทนที่จะบังคับให้ใช้รูปแบบเดียวตลอดทั้งช่องว่างนี้ ถ้าพวกเขาเลือกสร้างสะพาน คนงานจะนำท่อเหล็กขนาดยักษ์ที่เรียกว่าคาซองส์ไปวางบนพื้นทะเล ให้นึกถึงมันเหมือนถังโลหะขนาดใหญ่ เมื่อวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว จะสูบน้ำออก เพื่อทีมงานสามารถสร้างฐานรากแห้งๆ อยู่ข้างในได้ คอนกรีตจะเปลี่ยนพื้นที่นั้นให้กลายเป็นเสาที่ตั้งขึ้นมาจากพื้นทะเล จากนั้นเครนลอยน้ำจะยกชิ้นส่วนถนนยาวๆ มาวางระหว่างเสาเหล่านั้น เหมือนต่อจิ๊กซอว์ วิธีนี้ใช้ได้ดีในพื้นที่น้ำตื้น แต่การยึดฐานจะยากขึ้นในน้ำลึก เพราะแรงดันสูง พื้นดินอ่อน และคลื่นแรง อุโมงค์หลีกเลี่ยงปัญหานี้ด้วยการลอดลงไปใต้ปัญหาแบบตรงตัว ทีมงานสามารถส่งเครื่องเจาะอุโมงค์ที่เรียกว่าหนอน หรือจะสร้างชิ้นส่วนอุโมงค์ขนาดเท่าเรือดำน้ำบนฝั่งแล้วจมลงไปติดตั้งก็ได้ นี่คือเทคนิคเดียวกับที่ใช้ในโครงการเชื่อมฮ่องกงจูไห่มาเก๊า ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าใช้ได้แม้ในน่านน้ำลึกและพลุกพล่าน ตอนนี้หลายคนอาจมองแผนที่แล้วคิดว่า 8 ไมล์เองเหรอ ฟังดูไม่แย่นี่นา แต่ความจริงแล้วมันไม่เหมือนกับแค่โยนท่อนไม้ยักษ์ข้ามแม่น้ำแล้วเรียกว่ามันคือสะพาน รถยนต์ รถบัส และรถไฟต้องการทางลาดยาวๆ ที่ค่อยๆไต่ขึ้นลง ไม่ใช่แบบรถไฟเหาะ พอสร้างทางลาดทั้งสองฝั่งเสร็จ ความยาวทั้งหมดอาจยืดไปเกือบ 20 ไมล์เลยทีเดียว นั่นทำให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับสะพานยักษ์อย่าง Chesapeake Bay Bridge Tunnel ในสหรัฐ หรือ King Fahd Causeway ที่เชื่อมซาอุดิอาระเบียกับบาห์เรน แต่ไม่ใช่แค่ขนาดหรือพื้นทะเลที่คาดเดาไม่ได้เท่านั้น ที่ทำให้โครงการข้ามทวีปนี้ท้าทาย ยังมีเรื่องสภาพอากาศอีกด้วย อุณหภูมิมักจะทะลุ100 องศาฟาเรนไฮต์เป็นประจำ คอนกรีตจะแห้งเร็วกว่าที่วางแผนไว้ ทีมงานจึงต้องหาวิธีทำให้มันเย็นลง หรือแบ่งเวลาทำงานให้สั้นลง เหล็กจะขยายตัวเมื่อโดนความร้อน จนทำให้งานที่ต้องการความแม่นยำกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญ และคนงานเองก็ไม่สามารถยืนกลางแดดได้นาน โดยไม่รู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นมันอบ นอกจากนี้อากาศทะเลที่มีเกลือยังกัดกร่อนโลหะเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดไว้มาก ดังนั้นโครงสร้างทั้งหมดจึงต้องมีชั้นป้องกันที่แข็งแรงและต้องตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ถ้าโครงการนี้ได้รับไฟเขียว คุณกำลังมองไปที่ระยะเวลาดำเนินการอีกหลายปี ตัวอย่างที่ดีคือ Øresund Link ที่เชื่อมระหว่างเดนมาร์กกับสวีเดน สะพานนี้ยาวแค่ประมาณ 10 ไมล์ และยังใช้เวลาสร้างถึง 4 ปี ในสภาพแวดล้อมที่จัดการได้ง่ายกว่าทะเลแดงมาก แล้วยังมีเรื่องของงบประมาณอีกด้วย ตัวเลขเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์ แต่ดูเหมือนจะเป็นแค่การคาดเดาเริ่มต้นมากกว่าตัวเลขสุดท้าย ถ้าเจอปัญหาระหว่างทาง ตัวเลขนี้ก็แทบจะแน่นอนว่าจะพุ่งสูงขึ้น ยังมีปัญหาอีกอย่างที่ต้องพูดถึง นั่นคือสิ่งที่ว่ายอยู่ใต้ผิวน้ำ ช่องแคบทิรานเป็นบ้านของโลมา กระเบน เต่าทะเล และแม้แต่ฉลาม ถึงแม้ฉลามแนวปะการังที่ไม่เป็นอันตราย ซึ่งว่ายวนไปมาเหมือนกำลังปกป้องปะการังสีสันสวยงามด้านล่าง แนวปะการังเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ประดับเท่านั้น แต่ยังเป็นแนวปะการังที่สมบูรณ์ที่สุดในทะเลแดงทั้งหมด นักวิทยาศาสตร์บอกว่าในบางส่วนของทะเลแดงตอนเหนือ ปะการังบางชนิดทนต่ออุณหภูมิที่สูงกว่าปะการังส่วนใหญ่ทั่วโลก ซึ่งทำให้แนวปะการังเหล่านี้มีคุณค่าอย่างยิ่ง ในแง่ของความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นั่นหมายความว่าแม้แต่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวระหว่างการก่อสร้าง ก็อาจทำให้น้ำขุ่นด้วยตะกอน และแค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ปะการังตายเหมือนฝุ่นที่เกาะบนสีเปียก เสียงดัง การเจาะและการเคลื่อนที่ของเรือก็เช่นเดียวกัน แนวปะการังไม่สามารถย้ายหนีไปได้เหมือนปลาถ้าเกิดรำคาญ เมื่อแนวปะการังได้ความเสียหาย อาจต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่ามันจะฟื้นตัวกลับมาได้ นั่นคือถ้ามันจะฟื้นตัวกลับมาได้จริง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานั้น นักวางแผนต้องสร้างโดยวิธีที่ทำให้น้ำใสและนิ่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขตก่อสร้างอาจต้องใช้ม่านกันตะกอนเพื่อป้องกันไม่ให้ตะกอนลอยออกไป เครื่องจักรหนักอาจต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีปะการังหนาแน่น บางส่วนอาจต้องเลือกใช้การขุดอุโมงค์แทนการสร้างเสา เพื่อไม่ให้รบกวนพื้นทะเล ทุกการตัดสินใจต้องสอดคล้องกับแผนที่ใต้น้ำ ไม่ใช่แค่แผนที่บนบก นอกจากนี้ โครงการทั้งหมดจะต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากนักวิทยาศาสตร์และผู้ตรวจสอบตลอดเวลา พวกเขาต้องตรวจสอบว่าน้ำขุ่นแค่ไหน และสัตว์ทะเลมีพฤติกรรมอย่างไรระหว่างการทำงาน ถ้ามีอะไรดูผิดปกติ ทางเลือกที่รับผิดชอบที่สุดคือชะลอหรือเปลี่ยนวิธีการ แทนที่จะเร่งรีบให้เสร็จเร็วแล้วปล่อยให้แนวปะการังต้องรับผลกระทบ แต่ถ้าทุกอย่างลงตัว ผลตอบแทนก็จะมหาศาล ตอนนี้ถ้าคุณตัดสินใจไม่ขึ้นเรือข้ามฟากและอยู่บนบก แผนที่ก็จะลงโทษคุณ คุณต้องขับรถอ้อมขึ้นไปทางเหนือของทะเลแดง ผ่านประเทศอื่นๆ เป็นระยะทางมากกว่า 1,000 ไมล์ ทั้งหมดนี้ก็แค่เพื่อข้ามผืนน้ำที่จุดแคบที่สุดกว้างเพียงไม่กี่ไมล์ มันก็เหมือนกับเดินอ้อมทั้งบล็อกแค่จะไปเคาะประตูบ้านข้างๆ ถ้ามีทางเชื่อมถาวร เรื่องนี้จะเปลี่ยนไปทันที เวลาเดินทางจะลดลงท่าเรือทั้งสองฝั่งก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้น และการขับรถจากแอฟริกาไปเอเชียก็จะรู้สึกเหมือนข้ามสะพานทางหลวงยาวๆ ธรรมดาธรรมดา ยังไม่ต้องพูดถึงส่วนที่เจ๋งที่สุด นั่นก็คือวิว ถ้าพวกเขาเลือกใช้เวอร์ชันไฮบริด คุณเริ่มต้นการเดินทางจากฝั่งไซนาย โดยมีทะเลทรายอยู่ข้างหลัง และทะเลแดงอยู่ข้างหน้า แทนที่จะต้องรอคิวขึ้นเรือข้ามฟาก คุณก็ขับรถขึ้นทางลาดที่ยกตัวขึ้น โดยมีผืนน้ำระยิบระยับอยู่ข้างล่าง ถนนจะค่อยๆ ลาดลงสู่อุโมงค์ใต้เส้นทางเดินเรือที่พลุกพล่าน และไม่นานคุณก็จะกลับมาเจอแสงแดดอีกครั้งในอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้คุณอยู่บนทวีปใหม่แล้ว ถ้าเป็นเวอร์ชันรถไฟอาจจะรู้สึกนุ่มนวลยิ่งกว่านี้ คุณหาที่นั่งของตัวเอง ประตูปิด แล้วรถไฟก็แล่นลื่นไปยังจุดข้ามโดยไม่มีการจราจรติดขัดหรือหยุดหยุดไปไป รถไฟจะลื่นไหลเข้าสู่ส่วนอุโมงค์ของตัวเอง วิ่งเงียบๆใต้ทะเล แล้วโผล่ขึ้นมาอีกฝั่งที่เอเชีย ก่อนที่คุณจะเลื่อนฟีดจบซะอีก สำหรับนักท่องเที่ยว นั่นอาจหมายถึงรีสอร์ทที่มากขึ้น ทริปสุดสัปดาห์แบบรวดเร็วมากขึ้น และศูนย์กลางทวีปแห่งใหม่ที่กลายเป็นประสบการณ์ที่ต้องลองให้ได้ สำหรับรถบรรทุกส่งของ ทุกชั่วโมงที่ประหยัดได้ก็คือเงินที่เพิ่มขึ้น แม้แต่เมืองท้องถิ่นก็จะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนี้ เขาจะมีผู้มาเยือนมากขึ้น การค้าขายมากขึ้น และกำไรมากขึ้น การเชื่อมต่อแบบนี้ไม่ได้เชื่อมแค่ผืนดิน แต่มันเชื่อมเศรษฐกิจ ท่าเรือ และชีวิตประจำวันเข้าด้วยกัน และนั่นคือโอกาสมหาศาล ตราบใดน้ำยังคงได้รับการปกป้องอย่างดี